สวัสดีครับ กลับมาพบกับโค้ชพลและ Flutter สาม นาทีอีกครั้งแล้วนะครับ ในตัวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการรับข้อมูลจากผู้ใช้นั่นเอง ซึ่งวิธีการรับข้อมูลจากผู้ใช้เนี่ยนอกจากการกดปุ่มแล้วเนี่ยก็ยังมีการให้ลูกค้าสามารถกรอกข้อมูลลงมาในแอปพลิเคชันของเราได้ ซึ่งหนึ่งใน widget พวกนั้นเนี่ยก็คือ TextField นั่นเองนะครับ TextField เนี่ยเป็น widget ที่รับข้อมูลนะครับในรูปแบบพื้นฐานที่ง่ายที่สุดนะมีกลไกไม่ซับซ้อนและสามารถนำมาประยุกต์ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ดังนั้นจุดนี้เนี่ยโปรเจกต์ที่โค้ชพลใส่ลิงก์เอาไว้ในคลิป ยังสามารถโคลนเอามาทำตามไปพร้อมๆโค้ชพลได้นะครับ แต่เมื่อพร้อมแล้วเรามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นของ TextField กันเลย ว่าเราปรับแต่งอะไรมันได้บ้าง ดังนั้นในที่นี้พอเราลงมาด้านล่างนะครับ ในส่วนของตัว scaffold ของเรา และเรารันตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่ามีปุ่มอัปเดตอยู่ก็คือปุ่ม Raised button ตัวนี้นี่เอง แล้วก็มีจุด สาม จุดนะครับอยู่ด้านล่างปุ่มนะ เจ้านี้ก็คือ ตัว property ที่ชื่อว่า input ที่เอามาแสดงไว้ใน text widget นะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยเราทำการสร้างเจ้า text field ขึ้นมา โดยเราจะวางมันไว้ด้านบนตรงนี้นะครับอ่ะ ดังนั้นถ้าเกิดเราทำการสร้าง text field ขึ้นมาเนี่ย บันทึกไว้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าในที่นี้มันจะเป็นขีดสีเทาๆนะ ซึ่งเจ้าเส้นสีเทาๆเนี่ยแหละครับที่เป็นตัวแทนของเจ้า text field นะมันเป็นเส้นขีดแบบนี้เพื่อให้เรารู้ว่าอ่ะมันสามารถที่จะ จิ้มนะคลิกลงไปได้นะครับ พอเราคลิกไปปุ๊บก็จะมีเคอร์เซอร์กระพริบกระพริบขึ้นมาแบบนี้ พร้อมกับโชว์คีย์บอร์ดนะที่เรียกว่า Virtual Keyboard เนี่ยขึ้นมาในตัวแอปพลิเคชันของเรา เพื่อที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถกรอกข้อมูลลงไปได้นะครับ ดังนั้นจุดนี้เนี่ยวิธีการใช้งาน text field นะครับก็คือการเอามันมาวางไว้ ปรับแต่งหน้าตานะครับนะให้ดูเหมาะสมสวยงามตามที่เราต้องการ และปรับแต่งวิธีการทำงานของมัน เรามาดูกันเลยครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยส่วนแรกที่เราสามารถปรับลงไปใน text field ได้ก็คือ property ที่ชื่อว่า keyboard type นะครับ keyboard type คืออะไรนะในที่นี้เนี่ยสำหรับบางคนที่ใช้ mobile application มานานแล้วจะจำได้ว่าคีย์บอร์ดที่ถูกแสดงขึ้นมาในแอปพลิเคชันของเราเนี่ย มันมีหลายรูปแบบนะและถ้าเกิดเราต้องการกำหนดรูปแบบของคีย์บอร์ดนะครับให้กับ text field เนี่ยเราสามารถกำหนดได้ โดยในที่นี้มันจะเป็นตัวที่ชื่อว่า text input type นั่นเอง ดังนั้น เราเรียก text input type ขึ้นมา dot นะครับจะมีประเภทของข้อมูลนะหรือประเภทของคีย์บอร์ดที่สามารถกรอกข้อมูลลงไปได้อยู่ นะในที่นี้เช่น email address นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเรากำหนดให้ Keyboard Type เป็นแบบ Email Address นะครับโค้ชพลจะให้เรามาลองสังเกตตรงคีย์บอร์ดที่เราเปิดขึ้นมาตอนแรกที่เราจิ้มลงไปในส่วนของ TextField เนี่ยสังเกตว่านี่คือรูปแบบคีย์บอร์ดปกติทั่วๆไป เวลาที่เราทำการกรอกข้อมูลลงไปในแอปพลิเคชันถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเจาะจงให้ลูกค้าของเราเนี่ยทำการกรอก email address การที่เราทำการกำหนดประเภทของคีย์บอร์ดนะครับให้เหมาะสมจะทำให้เขาสามารถกรอกข้อมูลได้รวดเร็วมากขึ้น และสะดวกสบายมากขึ้น และที่สำคัญคือป้องกันเรื่องของ Error ในการกรอกข้อมูลด้วยดังนั้นจุดนี้ถ้าเกิดเราไม่กำหนดเป็น Keyboard Address เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเวลาที่เราจะกำหนดนะครับเครื่องหมาย at sign เนี่ยลงไปนะเราต้องกดเข้ามาในนี้นะครับนะต้องกดเข้ามาในอีกแป้นคีย์บอร์ดหนึ่งแต่ถ้าเกิดเรากำหนดบอกว่าเฮ้ยช่องนี้ให้กรอก email address โดยการกำหนด keyboard type เป็นแบบ email address เนี่ยจะเป็นยังไงมาลองดูกันดังนั้นเราทำการบันทึกไฟล์นะครับ แล้วรอให้ตัว Flutter เนี่ยทำการ sync นะครับ hot reload เข้าไป กดปิดคีย์บอร์ดปัจจุบันขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วลองกดคลิกลงไปในส่วนของ TextField อีกทีหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้อ่าเห็นไหมมีอะไรครับ มีตัว at sign ขึ้นมาบนคีย์บอร์ดแป้นแรกนะแป้นแบบปกติของเราขึ้นมาทำให้เราสามารถที่จะกรอกข้อมูลนะที่เป็น email address ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ โดยการกำหนดให้ keyboard type ของ TextField ตัวนี้เป็นแบบ email address อ่าแล้วเรามาลองดูอีกแบบหนึ่งกันนะครับอ่าโดยในที่นี้เนี่ยเราจะทำการคอมเมนต์ keyboard type นะครับตัวแรกเอาไว้ก่อน แล้วเราลงมาเขียน keyboard type ตัวหนึ่งนะ text input type นะครับ เป็นอะไร ในที่นี้ text input type ของเราเอาเป็นส่วนที่เรียกว่า phone นะนี่คราวนี้เราเลือกบอกว่าเฮ้ยเป็นแบบ phone ก็คือกรอกเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนั้นทำการบันทึกไฟล์นะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่ตัวแอปพลิเคชันของเรา กดปิดคีย์บอร์ดลงไปก่อนนะให้ลองเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอ่าดังนั้นตรงจุดนี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าพอเราเปิดคีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วนะมันจะเป็นคล้ายๆกับแป้นที่อยู่บนโทรศัพท์นะครับดังนั้นในที่นี้จะเห็นว่ามันจะเป็นแป้นตัวเลขนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายอะไรมีเครื่องหมาย ดอกจันแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ ในที่นี้นะเนี่ยเราสามารถที่จะปรับทำให้คนสามารถกรอกเบอร์โทรศัพท์ได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะ ดังนั้นในที่นี้นี่คือแบบ phone นะแบบ phone คือแบบโทรศัพท์นะครับ เรามาดูแบบต่อไปกัน อ่ะทีนี้เราก็ทำการใส่คอมเมนต์นะครับ ของบรรทัดที่กำหนดเป็น phone เอาไว้ ทีนี้มาลองดูอีกแบบหนึ่งบ้าง Keyboard type เป็น text input type เป็นแบบ multi line ทีนี้พอเห็นจากชื่อเนี่ยน่าจะพอเดาออกใช่ไหมครับว่าเราจะทำการกรอกข้อมูลลงไปหลายๆบรรทัดนะนะเป็น multi line นะครับงั้นพอเราทำการบันทึกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ นะลองกด ปิดคีย์บอร์ดลงไป แล้วก็กดคลิกลงไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะคีย์บอร์ดปกติขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้โค้ชพลจะลองใส่ข้อความลงไปนะ ยาวๆดูซิว่ามันจะขึ้นแบบ multi-line บรรทัดใหม่ไหม ปรากฏว่า ไม่ขึ้นแฮะตายตายทำไงดีเนี่ยนะครับ สังเกตว่าข้อความเนี่ยมันมันยาวออกไปทางด้านข้างนะ แต่ถ้าเกิดในความเข้าใจของเราคือแบบ กล่องที่กรอกข้อความได้หลายบรรทัดเนี่ยมันน่าจะลงมาข้างล่างถูกไหม ดังนั้นการกำหนด keyboard type แบบ multi-line เนี่ย ต้องทำมาควบคู่กับ property อีกตัวหนึ่งครับอ่ะเรามาลองดูกันนะ ในที่นี้เนี่ย เรากลับมาที่ตัว TextField นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นอะไร max line นั่นเอง นี่มันต้องทำงานคู่กับตัวนี้ครับ บางคนพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บ แบบตกใจแบบทำไงดี มันไม่เห็นเหมือนกับที่ฉันเคยใช้เลย ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเกิดเราเจอ property บางตัวที่ใช้งานแล้ว เอ๊ะ ไม่เห็นเหมือนกับที่เราคาดเดาไว้เลย บางทีเนี่ยเราใช้มันไม่ถูกต้อง นี่ ต้องใช้คู่กับ max line ครับ เพื่อกำหนดว่า maximum line เนี่ย นะครับจำนวนบรรทัดที่ จะรับลงไปในตัว TextField ตัวเนี้ย มันรับได้กี่บรรทัดนะสมมติใส่เป็น ห้า แล้วกันนะ save ไฟล์ นี่นะครับจะสังเกตว่าพอเราบอกเฮ้ยเจ้า TextField ตัวเนี้ยรับเป็นแบบหลายบรรทัดนะนะเป็นข้อความที่ยาวหน่อย อยากให้แสดง นะเป็นหลายบรรทัดขึ้นมาเนี่ยทั้งหมด maximum ห้า บรรทัดนี่จะสังเกตว่า เป็นข้อความนะครับ แล้วเส้นเนี่ยมันเลื่อนลงมานะทำให้เราสามารถพิมพ์ได้อะลองพิมพ์ดูนะ พอเราพิมพ์ไปปุ๊บ พอมันไปชนสุดขอบของพื้นที่ TextField แล้ว มัน ขึ้นบรรทัดใหม่ให้เอง อืมนะครับ ตรงไปตรงมาดีมากเลยนะ ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้ Keyboard Type เป็นแบบ Multi Line เนี่ย ต้องกำหนด maximum line นะหรือ max line property เอาไว้ด้วย อ่ะเรามาลองดูตัวต่อไปกันนะครับ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่ให้ลองเล่นกันในตัวคลิปนี้แล้วนะ นะดังนั้นจุดนี้เราก็มาใส่คอมเมนต์นะครับให้กับ Keyboard Type Multi-line แล้วก็ Max Line กันนะตัวสุดท้ายก็คือ Keyboard Type นะครับกำหนดเป็น text input type เป็น number นะตรงจุดนี้เนี่ยในส่วนของ number นะครับบันทึกไฟล์นะสังเกตว่าไม่มี maximum line เนี่ยกลับมาเป็นแบบเดิมแล้วบันทึกไฟล์เสร็จแล้วโค้ชพลจะขอลบทั้งหมดออกไปนะโอเคแล้วก็กดให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันหายลงมาก่อนนะครับแต่สังเกตว่าถ้าเกิดบางทีเรากดไม่ได้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะนะครับอ่าเราลองกด restart นะครับอ่าถ้าเกิดกดไม่ลงแล้วทำไงนะนี่ขึ้นมาคลิกด้านบนเลยนะครับนะจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะโหลดเอาโค้ดของเราตัวใหม่เข้าไปนะสังเกตว่าตรงจุดนี้จะเป็นหมายเลขนะครับคราวนี้เป็น number ดังนั้นจุดนี้เนี่ยมันเป็นส่วนของแป้นตัวเลขอย่างเดียวเลยนะจะไม่เหมือนกับแบบโทรศัพท์ก่อนหน้านี้ที่เราสามารถใส่เป็นดอกจันหรือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมได้นะครับและในที่นี้เราก็จะทำการใส่เป็นตัวเลขลงไปได้นี่ปึ๊บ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 นะครับนะอ่ะงั้นนี่คือคีย์บอร์ดไทยนะเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราจะไปพูดถึงในคลิปอื่นๆนะครับนะในการที่เราจะกรอกข้อมูลที่มีความหลากหลายมากขึ้นดังนั้นจุดนี้เนี่ยนอกจากคีย์บอร์ดไทยแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างอ่ะนอกจากคีย์บอร์ดไทยแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะกำหนดปุ่มครับนะกำหนดปุ่มเนี้ยเนี่ยไอ้ปุ่มที่เหมือนกับเป็นปุ่มตกลงปุ่ม action เนี่ยเราสามารถกำหนดได้ด้วยนะเรากำหนดจากอะไรฮะ text input action นี่ text input action นะครับรับค่าเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ text input action นะ dot นะครับแล้วก็จะมีค่าต่างๆให้เราทดสอบนะเช่นอะไรครับเช่นตรงจุดนี้เนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นเครื่องหมายถูกใช่ไหมเราบอกไม่เอาเราอยากจะเปลี่ยนนะเป็นอย่างอื่นเช่นเราอยากให้มันเป็นแบบ go นะครับแบบลุยเลยนะหลังจากกรอกนะเลข โอ ที พี แล้วลุยเลยนะครับนะทำไงครับเป็นอะไรครับเป็น dot go นะ save ไฟล์นะครับแล้วทีนี้เราก็ต้องมานั่งทำให้ตัวคีย์บอร์ดของเราเนี่ยมันหายไปก่อนนะเสร็จแล้วกดให้มันขึ้นมาใหม่นะครับจะสังเกตเห็นว่าตรงจุดเนี้ยอะไรนี่ลูกศรมันเปลี่ยนไปนะครับตัวปุ่มของเราเปลี่ยนไปนะจากการที่เรากำหนดไปอะไร text input action นะครับแล้วก็มีอีกอันนึงนะที่บางคนอาจจะอยากใช้งานนะครับรูป text input action ตัวนี้คืออะไร Search นี่นะบางคนบอกพิมพ์ข้อความเสร็จปุ๊บ กดปุ่มนะกดปุ่มให้ปุ่ม submit ปุ่ม action ตัวเนี้ยแล้วลูกค้าเห็นแล้วว่าเฮ้ยพอกดปุ๊บก็คือไป run search เลยนะตรงจุดนี้สามารถจะทำได้นะครับนะแล้วลองเซฟไฟล์นะให้มันหายไปก่อนหายไปแล้วนะ เปิดขึ้นมาครับ ปิ้ง นี่ ปุ่มรูปแว่นขยาย เราสามารถ custom ตรงส่วนนี้ของคีย์บอร์ดได้ด้วยค่าที่ชื่อว่า text input action นะครับ ทีนี้เราจะเห็นแล้วว่ารูปแบบการทำงานกับตัว text field เนี่ยสามารถปรับแต่งคีย์บอร์ดของเราได้นะครับทำให้ผู้ใช้หรือลูกค้าสามารถกรอกข้อมูลหรือใช้งาน text field ของเราได้ง่ายขึ้นนะกับอีกกลไกหนึ่งที่อยากจะให้รู้จักกันไว้เป็นพื้นฐานก็คือการดึงเอาข้อความที่ลูกค้ากรอกลงไปนะครับออกมาใช้งานนั่นเองนะในการทำเว็บหรือการทำโปรแกรมอื่นๆเนี่ยก็จะมีวิธีของมันใช่ไหมใน Flutter ก็มีวิธีของมันเช่นเดียวกัน เรามาลองดูกันเลยนะครับ ดังนั้นตรงจุดนี้จะเห็นว่าเรามี text field นะซึ่ง text field ตัวนี้อาจจะเป็นหนึ่งในหลายสิบตัวที่เราต้องการดึงเอาข้อมูลออกมานะครับแต่ text field เนี่ยมันเป็นรูปแบบของ widget ที่รับข้อมูลแบบพื้นฐานทำให้เราสามารถจะดึงข้อมูลออกมาจากตัวมันได้เนี่ยด้วยวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้ก็คือการใช้ตัวคลาสที่เขาเตรียมไว้ให้เรานะดันขึ้นมาด้านบนนะครับ เราจะประกาศ property ชื่อว่าเป็น text editing controller นะครับนะแล้วกำหนดเป็น property ที่ชื่อว่า text controller เป็น type text editing controller นี่ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยไอตัวแปรเนี้ยเราตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ เช่นถ้าเกิดเราต้องการที่จะดึงข้อมูลออกมาจาก text field ที่กรอกเลข โอ ที พี อาจจะตั้งชื่อเป็น โอ ที พี field controller ก็ได้ จะได้พอมองภาพออกว่า อ๋อ เจ้าเนี่ยมันไปจับคู่กับ text field ที่รับข้อมูลอะไรนะฉะนั้นจุดนี้ทำไมฮะ ตรงจุดนี้เนี่ยเราก็ขอปรับเป็น text controller นะ เพราะเรามี text field เดียวนะครับ แล้วเราลงมาที่ตัว text field widget ด้านล่างนะ เราจะทำการกำหนด property ที่ชื่อว่า controller นี่นะครับ เนี่ยไอ้ค่า controller ตัวเนี้ยนะครับ เราสามารถใส่เจ้าตัว text editing controller ที่เราสร้างขึ้นมาลงไปได้นะ เราก็บอกว่า controller มีค่าเป็น text controller ตัวนี้นะที่เราสร้างเอาไว้นะครับ เท่านี้เจ้า text field กับเจ้า text editing controller เชื่อมเข้าหากันแล้วนะดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการที่จะดึงค่าออกมาจากไอ้ text field ตัวเนี้ย เราสามารถดึงมันออกมาได้จากเจ้าตัวแปรที่ชื่อว่า text controller ของเรานะนั้นทำไงอ่ะกลไกตรงนี้นะครับกลไกตรงนี้เนี่ยเรามีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งนะแล้วเราก็รันคำสั่ง set state นะคำสั่ง set state อย่างที่เรารู้กันคืออะไรครับทำให้เกิดการ build ทั้ง state ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะดังนั้นในที่นี้เนี่ยตรงคำสั่ง set state เราจะเอาค่าที่กรอกไว้ใน text field เนี่ยมาใส่ไว้ในตัว property ชื่อ input นะครับนะก็คือเอามาใส่ในตัวแปร input ตรงนี้ง่ายๆนั้นในที่นี้เราสั่ง set state เรามีการดึงข้อมูลนะครับออกมาจาก text field นะครับที่เรากรอกเอาไว้เนี่ยมาใส่ไว้ในตัวแปรดังนั้นเราน่าจะเห็นคำเดียวกันข้อความเดียวกันแสดงขึ้นมาบน text widget ด้านล่างปุ่มตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็ทำการกำหนดนะครับอ่ะเจ้า input ของเราเท่ากับนะ text controller อย่างที่บอกนะครับเราจับคู่เจ้าเนี่ยเข้ากับเจ้า text field ของเราละดังนั้นเราจึงสามารถที่จะให้เจ้า text controller เนี่ยดึงข้อมูลออกมาจากเจ้า text field ของเราได้ ผ่าน property ละชื่อว่า text นี่เจ้านี่จะเป็น string นะครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะกรอกให้คีย์บอร์ดไทยแสดงเป็นแป้นคีย์บอร์ดแบบไหน เราก็จะได้ string ออกมาอ่านะครับนะดังนั้นอย่าลืมล่ะถ้าเกิดเราจะเอามาบวกลบคูณหารก็อย่าลืมแปลงค่าด้วยนะแปลงค่าให้เป็นตัวเลขอะไรพวกนี้นะครับ ตรงจุดนี้เราดึงค่า text ออกมาจากเจ้า controller เก็บไว้ในตัว property input แล้วเราส่ง set state นะก็เกิดการ render ใหม่นะครับอ่าลองดูนะ save file นะครับทีนี้เราก็จะใช้แป้นคีย์บอร์ดที่เป็นตัวเลขที่เราค้างเอาไว้ตะกี้นะครับกำหนดดูเช่น สองห้าศูนย์ศูนย์ กดปุ่มอัปเดตเราก็ได้ สองห้าศูนย์ศูนย์ นั่นจึงเป็นข้อพิสูจน์ที่ว่าถ้าเกิดเราต้องการดึงข้อมูลออกมาจากเจ้า text field widget นะครับเราสามารถที่จะสร้าง text editing controller ขึ้นมาแบบง่ายๆเลยนะครับ และเอามากำหนดให้กับ text field ด้านล่างตรงนี้นะจากนั้นเราจึงสามารถที่จะควบคุมมันได้ผ่านเจ้า text controller ของเราโอเคนะครับ อันนี้คือพื้นฐานของการสร้างส่วนรับข้อมูลนะที่ปกติเป็นช่องให้ลูกค้ากรอก ข้อมูลลงมาให้กับแอปพลิเคชันของเรา นะเป็นแบบพื้นฐานก่อนนะครับดังนั้นลองเอาไปเล่นดู ทั้งส่วนของ Keyboard Type Text Input Action และค่าอื่นๆ ที่สามารถกำหนดให้กับ TextField ได้ มีคำถามอย่าลืมสามารถที่จะคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของโค้ชพลนะครับดังนั้นถ้าเกิดชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าเกิดอยากติดตามคลิปต่อไปของโค้ชพลก็สามารถที่จะกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนโค้ชพลเนี่ยก็สามารถเลือกเรียนคอร์สออนไลน์ที่โค้ชพลออกแบบไว้เป็นอย่างดี จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ